สวัสดีครับ วันนี้ช่องของนายณรงค์ทีโคกวด จะมาทำแหนมหน่อไม้ครับ หลังจากที่ ทั้งต้มทั้งแกงทั้งผัด สารพัดเมนูแล้วครับ ทั้งซุป ทีนี้ก็จะ ห่อส้มเอ่อทำทำแหนม เหมือนทำแหนมหมูนะครับ เพียงแต่จากเปลี่ยนวัตถุดิบจาก เนื้อหมูมาเป็นหน่อไม้ แล้วก็จะมี หนังหมู เครื่องทั่วไปก็จะเหมือนกันนะครับกับแหนมหมู มีข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้ครับข้าวสุก กระเทียม ชูรส เกลือ รสดี แล้วก็น้ำตาลทรายครับ เริ่มต้นเลย นี่มือล้างนะ แล้วก็ทำกินเองด้วย ใส่หนังหมูเลย ตามด้วยกระเทียม ใส่ส่วนผสมกันทุกอย่างเลย ยกเว้นข้าว ข้าวไว้ทีหลัง เกลือ รสดีนิดหน่อย จะได้หอม หอมหมู ชูรส น้ำตาลทรายนิดหน่อย นี่ก็ปั้นคนครับ โคเลโคเลครับ หน่อไม้นี่ก็จะผ่านการเผา เผาเพื่อให้มันเหี่ยว ให้มันสุก ไม่ ไม่ถึงขั้นสุกมากครับ เหี่ยวแล้วก็ เอามาขูด ขูด ขูด ทำให้มันเป็นเส้น สูตรนี้สองวันกินได้เลยครับเนี่ย ชอบเปรี้ยวหน่อยก็ใส่ข้าวเยอะหน่อยแล้วก็ เอาไว้ในอุณหภูมิห้องสองวันก็กินได้ครับ ถ้าอยากกินนานๆเอาเอาไว้ที่อุณหภูมิห้อง วันหนึ่งหรือสองวันก็ได้ครับ แล้วก็ค่อยเอาไปเก็บในตู้เย็น หลายคนก็เคย เคยทำกินนะครับ คิดว่านะ สูตรเนี้ย ใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ใครที่ทำแหนมหน่อไม้ ถ้ามีสูตรอะไรที่ มันเจ๋งมันแจ๋วกว่านี้ครับ แนะนำมาได้นะครับ อันนี้เป็นสูตรที่ แม่เขาพาทำครับ <coughs> สูตรอีสานนะครับ แม่เป็นพาเฮ็ด มักขนาดตอนเป็นเด็กน้อย กินในดอกก็แซ่บ กินกับข้าวก็แซ่บครับ ใส่ข้าวเหนียวได้ ข้าวเจ้าก็ได้ ขอให้เป็นข้าวสุกครับ แต่ข้าวเหนียวจะดีกว่านะผมว่า เอิญที่บ้าน บ้านเมีย ไม่ค่อยจะนึ่งข้าวเหนียวกันนะครับ กินข้าวเจ้าซะส่วนมากครับ ชิมรสชาติก่อน ชิมได้นะเพราะทุกอย่างสุกแล้ว อืม พอดี ทีนี้ก็ห่อครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการห่อแล้วครับ ห่อไม่สวย <laughs> แต่ก็พอได้ทำกินเองไม่ได้ทำขาย เรียบร้อยครับ ได้แล้วหนึ่งห่อ ที่เหลือก็จะ น่าจะได้อีกสักสามห่อครับ สามหมก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูนะครับ ดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ